อถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ออกมาไม่มีแบบคือไม่ได้บังคับใครเนาะ แต่ว่า คงจะไม่ออกตุ๊กว่าถ้าไปดูเราคงจะไม่ออกเพราะว่าน้องเสียงเสียงน้องนี่กระชากใจขยี้ใจมากๆเลย เอ่อก็ช่วย ติดตามน้องด้วยเด้อจ้าก็น้องเนยพิชนาเออน้องเนยพิชยาอุ้ยพิชนาธ น้องเนยพิชยาตุ๊กก็จะมีเพลงของน้องเนยอยู่ในคลิปของตุ๊กด้วย เอ่อ ถ้าไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงหรือจะดูยังไงก็ ไปในช่องของพี่ยศภูเขียวก็จะมีปักหมุดไว้เนาะปักหมุดไว้แล้วก็กดเข้าไปเลยง่ายๆพี่น้องแค่กดเข้าไปในไข่ปลาสามจุด กดเข้าไปแล้วก็จะเจอคลิปน้องน้องก็จะแบบสวยสง่า สวยสง่าเป็นยองใย ก็แค่กดติดตามน้องแค่นั้นเอง น้องก็จะได้มีเอ่อเพื่อนๆมีคนเอ่อผลักดันมีคนดัน มากยิ่งขึ้นน้องก็จะได้เติบโตเนาะ อืม ก็ขอฝากเพื่อนๆที่มาหาตุ๊กที่มาดูตุ๊กด้วยเด้อจ้ะ เอ่อ เดี๋ยวให้ตุ๊กเติบโตขึ้นสักหน่อยก่อนตุ๊กก็ก็จะเอาน้องมาปักไว้ที่ที่หน้าจอนั่นแหละตุ๊กก็พยายามไปเยี่ยมช่องใหญ่ๆไปดูช่องใหญ่ๆเนาะเพื่อจะได้เอ่อมีเพื่อนๆกลับมาเบิ่งสักคนสองคน เพื่อว่า เอ่อ ให้มาช่วย เออเป็นแรงใจแรงแรง แรงดันของตุ๊กด้วยเนาะเราตุ๊กก็จะได้แนะนำให้เพื่อนๆเขาไปหาช่องของพี่ยศภูเขียวด้วย ไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรเลยพี่น้องแค่ไปนั่งฟังเพลงแค่ไปกดไลค์แค่ไปกดแชร์ตุ๊กกดแชร์สองครั้งนะวันเนี่ย เพราะว่าน้องน้องร้องเพลงเพราะถึงน้องจะง่วงไปหน่อย ง่วงคือเหนื่อยเนาะก็เป็นนักเรียนเนาะแต่ตุ๊กอะตอนเป็นนักเรียนน่ะตุ๊กไม่เหนื่อยตุ๊กนั่งกินยางลบอย่างเดียวนั่งแทะแทะยางลบแทะยางลบอืมแม่ซื้อยางลบให้ก็แทะคือยางลบมันอร่อยนะจ๊ะอืมน้องก็คงจะเหนื่อยในการศึกษาการอะไรด้วยนะเนาะแต่เสียงนี่ไม่ตกจ้ะเนาะตุ๊กก็พยายามเด้อจ้ะ ไปหาเพื่อนๆไปไปเยี่ยมเอ่อช่องใหญ่ๆไปเยี่ยมไลฟ์สดช่องใหญ่ๆเพื่อจะได้เพื่อนมากลับมาสักคนสองคนเนาะถ้าไม่มามากก็มาน้อยแหละอืมแล้วตุ๊กก็จะชักชวนไปหาพี่ยศ อืมมัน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 เป็นอะไรช่องพี่ยศนี่คือมีเสน่ห์มากๆเลยเด้อเพื่อนๆมีเสน่ห์กับเจ้าของช่องเจ้าของช่องปากเป็นปากเป็นผู้ชายปากเป็นมากๆเลยเด้อจ้ะคือปากเนี่ยอือหือโชะโชะโชะนะอือหือปากเป็นลองไปดูแล้วจะสนุก แล้วเพื่อนๆที่อยู่ประเทศนอกอยู่อะไรอย่างงี้น่ะถ้าอยู่คนเดียวเหงาๆเหมือนตุ๊กอ่ะ ไปหาพี่ยศเด้อจ้ะพี่ยศนี่อือหือ เราไปหาพี่ยศใครถ้าตุ๊กบอกว่าไปหาพี่ยศก็คือไปหาน้องเนยด้วยนั่นแหละ เออปากเป็นเป็น จ้ะปากเป็นมากๆเลยไปดูเราจะมีความสุขเนาะไปดูอ่ะ ตุ๊กก็ขึ้นไลฟ์สดแค่นี้เนาะจ้ะเนาะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ้าฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจ แล้วก็ฝากอืมพี่ยศภูเขียวของตุ๊กด้วยแล้วก็น้องเนยพิชยาเนาะแล้วก็ฝากช่องเล็กช่องน้อยที่เข้าไปให้กำลังใจพี่ยศของตุ๊กด้วยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาตุ๊กกลับไปเมืองไทยก็ก็คงจะต้องไป ไปขอแต่งงาน <laughs> ไปขอพี่ยศพี่ยศแต่งงานกับตุ๊กได้ไหมอ่ะอ่ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้น <laughs> โอเคเพื่อนๆตุ๊กก็จะขึ้นไลฟ์สดแค่ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็เป็นเอ่อครึ่งชั่วโมงนี่ก็เป็นไลฟ์สดการแต่งหน้าไลฟ์สดการแต่งหน้าดำๆอ่าให้เป็นหน้าแบบใสขึ้นนิดหนึ่งถึงมันจะไม่ใสขึ้นเยอะแต่มันก็ใสขึ้นนิดหนึ่ง ก็ไลฟ์สดแต่งหน้าแล้วก็ไลฟ์สดพูดถึง พี่ยศภูเขียวของตุ๊กแล้วก็เอ่อน้องพิชยาอืมน้องเนยพิชยาของตุ๊กอ่าแล้วก็ฝากน้องคำล่าด้วยนะคะน้องคำล่าน้องคำล่า พี่เอ่อน้าต่อยน้าต่อยตุ๊กว่าน้าต่อยจะจะต้องปั้นน้องคำล่าแน่ๆอุ้ยถ้าปั้นตุ๊กด้วยก็คงดีเนาะตุ๊กก็ร้องเพลงเพราะฉันก็เป็นผู้หญิง ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> โอเคเพื่อนๆอ่ะไลฟ์สด แค่นี้เนาะหาสาระไม่มีอ่ะโอเคจ้า รักทุกคนนะคะตุ๊กก็ จะลงไลฟ์สดแล้วเด้อจ้าขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายชอบกดไลค์ใช่กดหัวใจถ้าไม่ใช่ก็ กด